กับคุณพี่บรรลือได้พร้อมสองท่านครับเรียนเชิญครับ คุณพี่อ้อกับรำรองประธานสภาองค์การบริหารส่วนตำบลตานีกับคุณพี่บรรลือได้พร้อมสองท่านครับเรียนเชิญครับ ครับก็ท่านเป็นผู้ให้การสนับสนุนทั้งสองท่านนั่นแหละครับคุณพี่อ้อกับรำครับกับ คุณพี่บรรลือได้พร้อมครับสองท่านครับ ก็หนึ่งจำนวนคนดีผู้มีแต่ให้ทั้งสองท่านเลยครับเพียงเชิญคล้องมาลัยทางแดงและก็น้ำเงิน ทั้งทางด้าน โกลอยสอรุ่งเรืองครับถ่ายรูปก่อนครับทั้งสองท่านครับ ก็เป็นคนดีมีแต่ให้นักมวยกาดมวยครับจากทีมงานนาวินนครอ่ะปรบมือดังๆทั้งผู้ให้และผู้รับสักครั้งขอบคุณพี่ทั้งสองด้วยความเคารพนะครับขอบคุณเลยครับ ก็ยังว่ากันที่สามยกครับแจ้งพี่น้องเพื่อทราบครับว่ากันที่สามยกรู้ผลแพ้ชนะนะครับ ไปกลับที่ สี่พันหกร้อย นะครับนี่คือน้ำจิ้ม แดงก็คือเกาะลอยสอรุ่งเรืองวุฒิชัยรุ่งเรืองรายนี้จากบ้านโคกโบดโคกกลางพนมดงรักนะครับมีหัวหน้าคณะก็เป็นเกาะลอยผู้จัดการก็เป็นธนประสิทธิ์เรืองศรีแล้วก็มีคุณพังรุ่งเรืองนะครับเทรนเนอร์สอนก็จะเป็นเกาะลอยเมืองสุรินทร์ครับประวัติก็ไม่เคยแพ้ไม่เคยชนะมาครับ ส่วนสั่งเก็บมาสเตอร์ทองยิม เด็กชายพัศกรปูประโคนจากโคกปราสาทสามัคคีระเวียประโคนชัยนะครับซ้อมค่ายมวยมาสเตอร์ทองยิมนะครับก็มีทางด้านป๋าทองเนี่ยครับผู้เป็นพ่อเป็นหัวหน้าคณะผู้จัดการส่วนผู้ให้การสนับสนุนก็เป็นช่างเบี้ยวพัฒนกิจกราชนะครับอยู่ที่ห้วยตาลั่วนะครับ รับศึกษารับผิดชอบเกี่ยวกับเครื่องยนต์การทำสีทุกชนิดพัฒนกิจกราชช่างเบี้ยวนะครับผู้ให้การสนับสนุนของทางด้านสั่งเก็บมาสเตอร์ทองยิมคู่นี้ลงตัวไปกลับที่ สองพัน สี่พัน กับหกร้อยนะครับไปกลับครับว่ากันสามยกใช้ผู้ชี้ขาดเพชรพนมรุ้งหัวหน้าชุดจาตุรนต์ประประโคนนะครับมีทางด้านช่างเบี้ยวมีคุณพ่อทองถอดประมงคลประพรมน้ำถอดอะไรให้กับฝั่งน้ำเงิน ส่วนแดงก็เกาะลอยเมืองสุรินทร์ สี่พันหกร้อย กองผ้าป่าครับคู่นี้ยกที่หนึ่ง การเชิญให้จาพิยาครับ ครับ
ฝ่ายแดงเกาะลอยครับ ไม่รู้โดนเก็บหรือเก็บเขาครับมาดูกันครับโอ้โหจัดจ้านเพลงทั้งคู่ครับแม่ดูสรีระตัวจริงไม่เป็นไรครับ จันมวยทั้งคู่นี่ ใหม่ๆนักเลงครับมาใส่กันครับ มี
โอ้น่าจะไปเจอกล่องดวงใจหรือเปล่าครับ
ไหวเอ้าไม่เป็นไรครับ ช้าชาตรี
มาเลยมาใช้มา
ขอโทษขอโพยครับไม่ได้ มีเจตนา จิ้มหมัดขวานำครับ
แล้วน้องหนูไม่มีฟันยาง
ไปวนมาวนไปมา
โอมเข้าเลย เข้าเลย
นะครับขวา ลูกเลยครับ หมดยกหนึ่งครับ
โอ้มวยมันจะหลง ไม่รู้ฟังใครอ่ะ